ก็อายให้สวัสดีกันนะครับ ขอต้อนรับสู่เกมของ minecraft เป็นอีกรอบหนึ่งฮะที่ห่างหายกันไปถึง 3-4 วันเลย ก็ถามว่าผมไม่ได้ไปไหนหรอกครับ ผมก็อยู่บ้านเพื่อนนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาบ้านได้นี่ก็ดึกเลยนะฮะ วันนี้ผมจะมาทำสอนสร้าง EP 4 อีกนะครับ ช่วงนี้ทำสอนสร้างบ่อยมากเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะทำเป็นพลุนะฮะ ก็จะมี dispenser ฮะ น้ำ TNT Redstone Repeater Lever บล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อกนะ เลือกเป็น stone brick แรกฮะก็ ทำแบบนี้ เอา dispenser หันมา ทิศทางเดียวกัน เป็นสี่ชนอย่างนี้นะฮะเหลือบล็อกนึงไว้แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็กด shift ด้วยนะฮะ ถ้ากดไม่กด shift มันก็จะวางไม่ได้ฮะ ก็ กด shift เลย ปุ๊บปุ๊บห่อให้หมดฮะ ห่อให้หมด พอห่อหมดแล้วนะครับ ก็ทำเป็นทางไหนก็ได้ แต่ผมเลือกทางนี้ต่อมาฮะ เว้นไว้หนึ่งช่องฮะ ต่อแบบนี้ แล้วก็ ทำ repeater ทำหันไปทางนู้น แล้วก็หันมาทางนี้ฮะ แล้วก็ทำข้อมันมาเป็นแบบนี้ ใส่บล็อกไว้แล้วก็ทำ lever อันนี้จะทำเป็น ระบบ หมุนเวียนนะฮะ ก็กดรัวๆฮะ ไม่ได้ฮะ ก็ถ้าไม่ได้ก็ทำแบบนี้ฮะ เปิดไว้ฮะ แล้วก็ วาง redstone ตรงนี้ฮะ แต่เร็วๆหน่อยฮะ แล้วก็ปิดนะครับ วางนี้แล้วก็ปิดเร็วๆด้วยนะครับ แนะนำฮะไม่ต้องเอาไอเนี้ย เรื่องเปิดไอ้นี้ฮะ นี่ฮะ อะไร skeleton อะไรอย่างเนี้ย นะครับ ไม่ต้องเปิด มันจะได้สะดวก ปิดไปนะฮะ ต่อมาก็ เมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้ว คุณอย่าไปใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องเอา TNT มาใส่ตรงนี้ ผมขอตัวอย่างให้5อันพอ ใช่ไหมวะ 5 อันไหม 5 อัน อุ้ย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 นี่ไม่เล่น นะครับ ก็คือ มันมีส่วนมี 5% ที่จะโดนไอ้เจ้า redstone เนี่ยแต่ไม่เป็นไรฮะแก้ใหม่ได้ นะครับมาฮะอย่างแรกฮะก็ทำเป็นแบบนี้เสร็จทีนี้ก็ต่อฮะ มันก็จะบูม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 แบบนี้แล้วก็ ตูม มันยังไม่ขึ้นนะครับคือไอ้ระบบเนี่ย มันต้องเอา TNT โคตรเยอะเลย เอากดผิดอีก ตึงโชคดีฮะปืนไม่แตก ถ้าเกิดจะแก้ก็ทุบอันหนึ่งฮะ ตึ๊ก แล้วก็ใส่ หน่วยแทนนะฮะไอเนี้ย มันทำเป็นที่กระโดดสูงได้แหละแต่ทำไม่ค่อยสูงไง มันต้องเอาอันที่ผมทำ EP ก่อนหน้านี้ฮะ ใส่ไป64อันเลย นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นการกระจายฮะ แต่อาจจะโคตรแหลกเลยนะครับ ก็ผมก็จะมาปิดเอฟเฟกต์ฮะปิดเอฟเฟกต์ เดี๋ยวขอใส่เสร็จก่อนอุ้ย เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์นะฮะ ฟ้าอะไรสว่างสว่างของฟ้านี้จะปิดนะปิด Beautiful Sky ก็คลิปนี้ถ้าผมพูดเพี้ยนๆไปก็ขอประทานอภัยนะครับเพราะว่าผม เจ็บคอนะครับที่มาแค่เพราะว่าห่างหายกันไปนานนะฮะ ก็อยากกลับมาแค่นะอย่างแรกฮะก็ ง่ายๆฮะ แนะนำให้ปิดเอฟเฟกต์นะปิดเอฟเฟกต์นี้ปิดที่ผมแนะนำให้ปิดก็คือ sky แล้วก็ sky อันเดียวก็ได้ฮะตรงนั้นจะไม่มีเมฆฮะ ต่อมานะครับ ต่อที่โซเลยอุ๊ย ผิด นี่ฮะ แล้วก็ส่องตาดู บูมโห โห แล้วก็มันจะเป็นชุดหนึ่งแล้วก็วางอีกชุดหนึ่งฮะแล้วก็ยิงบูมบูมบูม บูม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  บูมบูมบูม ถามว่ามีโอกาสตกตรงยิงไหมอัตรามีแค่ 5% นะครับ บอกไปแล้วมีแค่ 5% เท่านั้น ก็ ถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวผมก็จะมารีให้ฮะ แล้วผมก็จะมาสอนระบบ repeater ฮะ ก็อย่างแรกหันไปทางนู้นนะอันนึงหันไปทางนู้นแล้วหันมาทางนี้ เอา redstone ห่อแบบนี้ฮะแล้วก็ห่อแล้วก็ต่ออยู่นี่ บล็อกอะไรก็ได้ฮะแล้วก็รีเวอร์แล้วก็ กดเร็วๆฮะ มันก็จะได้ฮะ แล้วพอแบบโอ้อันนี้บางคนก็ทำไม่ได้ก็เปิดนะฮะทุบนี้ก่อนนะฮะก่อนเปิดแล้วก็วางเนี้ยปุ๊บปุ๊บ วางแล้วก็เปิด เนี้ย วางแล้วเปิดเอ้ยผิด เปิดก่อนวางแล้วเปิด ไม่ทันนะ วางแล้วเปิดเร็วฮะ ก็จะได้ตามนี้ ถ้าคุณทำแบบนี้รับรองมันแน่นอนนะมันอาจจะไม่แตกแถวนี้ถ้าคุณเดินไปเดินมามันอาจจะมีสิทธิ์นี่แม่งโคตรแหลกนะฮะ แหลกมาก ถ้าเกิดทำเยอะๆฮะ64อันทั้งหมดนั้นก็ น้องๆไปทำกันได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ หรือไม่ก็ไปประยุกต์ทำแบบสองชั้นนะแต่ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าทำสองชั้นทำยังไง นะครับ ก็ สอนสร้าง EP นี้ผมจะสอนสร้างอยู่สองอย่างฮะ คือระบบ repeater ฮะ ก็ ผมก็จะมาทำระบบอันนี้หมุนเวียนสอนฮะ ก็จะอธิบายให้เข้าใจเลยอันนี้อันนึงฮะทำแบบนี้หันไปทางนู้นนะแล้วก็ ตีกันนะฮะ กลับกัน redstone ติดไว้เนี้ย แล้วก็มาหนึ่งบล็อก วางบล็อกอะไรก็ได้แล้วรีเวอร์ ถ้าเกิดทำเร็วๆมันก็จะติดง่ายนะแต่ถ้าถ่ายยังไม่ได้นะ มันก็ติดแล้วนะฮะ แต่ผมไม่เอาฮะ นะฮะเปิด ใส่หนึ่งบล็อกแล้วก็วางใส่เนี้ยเอาใหม่ เปิด ใส่ redstone ตรงนี้ปิด ไม่ทันนะ ใส่หนึ่งแล้วก็ปิดใส่ตรงนี้หนึ่งอันแล้วก็ปิด แล้วก็สามารถจะต่อได้ จะสร้างเสียงน้ำก็ได้ฮะ เช่นแบบนี้เลย โอ้ยไม่ได้ มันยังไม่มีตัวเชื่อม น้ำ นะแต่ถ้าเป็นธนูนี่มันอาจจะยิงรัวๆเลยนะฮะ มันก็จะยกตัวอย่างให้ดูฮะ มันจะเป็นหน่วยที่ยิงธนูแบบปุ๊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 บเลย อุ้ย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 แต่ถ้าทำลอยๆเนี่ยจะโหดหน่อยฮะ ถ้าทำกับลาวาเนี่ย ยิงมาเป็นไฟ แต่ก็โหดนะครับ มันก็จะได้สอนได้ประมาณนี้แหละครับ ก็คิดอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ Mr. Two People นะครับ ก็ผมจะมีลิงก์ที่จะคุยกับผมนะแต่ไม่ใช่ผมนะเพื่อนพูดผิด channel ของผมนี่เดี๋ยวผมก็หาลิงก์มาให้นะเพราะว่าผมมี channel แล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งเตือน channel ในอาจจะเป็นคลิปหน้าหรือคลิปหน้าหน้าหน้า นะครับแล้วก็ขอ จบคลิปเป็นเท่านี้กัน สวัสดีครับ